การลองไฟ จอไมล์ nissan navara ครับสีแดงคือไฟสีน้ำเงินคือกราว ประกอบจอไมล์ เวลาใส่ปุ่มเซ็ตก็มันจะมีบ่ารองรับอยู่นะเป็นเหลี่ยม ใส่วางตั้งก่อน วิธีใส่จอเรือนไมล์นะครับ ก็ จะมี ฝาครอบ ด้านบนนะครับ นี่ครับเราใส่ฝาครอบด้านบน แล้วก็จะมี น็อตรับอยู่ตรงใต้นี้ฮะใต้พวงมาลัยใต้หน้าปัด2ตัว เรียบร้อย
ยังลามไม่เยอะนะ
ครับอันนี้ก็
ยังพอได้อยู่นั่นอยู่ยังไม่
อันนี้ ซ่อมแล้วก็สมบูรณ์ครับ
ซ่อมแล้วก็นี้ก็สมบูรณ์ดีแล้ว
<laughs>
<laughs> แต่ได้อีกยาว
ใช้ได้ครับอันนี้เวลาสตาร์ทเครื่องต้องปิดไฟปิดแอร์ไปก่อนค่อยสตาร์ทเครื่องนะ
ครับผม
ถ้าเกิดว่า บางทีเราเผลอลืมเปิดแอร์เปิดวิทยุเนี่ย
กระชาก
ไฟมันกระชาก พวกนี้ต้อง ปิดไฟปิดแอร์ก่อนค่อยสตาร์ทรถ โอ้แต่ว่าแอร์เย็นดีนะเนี่ย
<laughs>
ฉ่ำเลย
แอร์มันตัดไว
อ๋อตัดไว้เพราะว่าพี่ตั้งอุณหภูมินี่ไง พี่ต้องตั้งตรงกลางนะเนี่ยอุณหภูมิเนี่ย
ตัดไวดีไม่เป็นไร
ตัดอ๋อ
แต่น้อยๆไอ้หนาวไป
หนาวเหรอ
เออ <laughs> เมียหนาวในด้วยสั่น
นิส สันมัน หนาว <laughs> หนาวใน หนาวในนี่ก็ต้องจิบเบียร์แล้ว
เออ <laughs> เฮียได้ ไอ้ แผงไอ้นี่ซ่อมได้ไหม
อันไหนครับ
แผงสวิตช์แอร์
แผงสวิตช์แอร์ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ก็เสร็จสมบูรณ์ครับ
มันยังไม่เสียแต่ว่าเขาว่ากันว่าอาการมันจะ
เวลาจะเลย